เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมเข้ามาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic ปี 96 รถบ้านนะครับรถเดิมๆสภาพนี้นะครับเอาไปขี่ใช้งานได้เลยครับรถวิ่งใช้งานได้ปกติเล่มมีนะครับขายกันถูกๆที่ 31,000 บาทเท่านั้นเองท่านใดกำลังมองหารถใช้งานอยู่ครับคันนี้น่าสนใจไปลองดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง รถบ้านเดิมๆครับราคาถูกๆถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนก็ขายกันตามสภาพนี้เลยนะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนสีเดิมบ้างอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย รถปี 96 นะครับ Civic ตาโต สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ